สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอต้มข่าไก่ อาหารไทยที่เพิ่งได้รับรางวัลซุปไก่ยอดนิยมอันดับหนึ่งของโลก วันนี้เราใช้เนื้อไก่หัวกะทิเนื้อมะขามเปียกน้ำมะนาวน้ำปลาและน้ำตาลปี๊บ ข่าหอมแดงใบมะกรูดเห็ดฟาง พริกแห้งทอดพริกขี้หนูสวนและผักชีครับ ตั้งน้ำเปล่า 500 ml น้ำเดือดแล้วเติมเนื้อมะขามเปียก 1 ช้อนโต๊ะครับ คนให้ละลายสักครู่ก็ใส่ข่าหั่นแว่น 70 กรัมครับ หอมแดงบุบ 10 หัว ใบมะกรูดตามชอบ วันนี้เราทำแบบโบราณไม่ใส่ตะไคร้ น้ำเดือดอีกครั้งใส่เนื้อไก่ 300 กรัม ปิดฝาช่วยให้สุกเร็วขึ้นครับ จากนั้นก็เติมเห็ดฟางตามชอบครับ ต้มไปสักครู่ก็เติมหัวกะทิ 250 กรัมครับ ปิดฝาต้มต่อจนเนื้อไก่สุกนุ่ม ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ เติมพริกขี้หนูสวนบุบ 17 เม็ด พริกแห้งทอด 10 เม็ด ผักชีตามชอบครับ ปิดเตาแล้วบีบน้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ เราจะได้ต้มข่าไก่ที่หอมมันรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ